เตาทอดไฟฟ้านะครับ อันนี้เป็นรุ่น หลุมละสิบเจ็ดลิตรนะครับ มี มีฝาปิดนะครับ ตะกร้า แล้วก็แผ่นรองฮีเตอร์นะครับ อันนี้ใส่น้ำไว้แล้วนะครับ พอเสียบปลั๊กแล้วไฟจะโชว์นะครับ สีเขียวนะครับ ไฟจะเข้านะครับ บิดลูกบิดอุณหภูมิได้เลยนะครับ บิดลูกบิดไฟส้มติดก็คือฮีเตอร์ทำงานนะครับ ถ้าอุณหภูมิถึงที่เราตั้งนะครับ ไฟสีส้มจะดับนะครับ สวิตช์ตัวนี้จะเป็นตัวตั้งเวลานะครับ ถ้าเรา จะใช้ตั้งเวลาเราค่อยเปิดนะครับ แต่ถ้าเราไม่ใช้ก็คือเราปิดเปิดอุณหภูมิอย่างเดียวได้เลยนะครับ ถ้าเมื่อไหร่ตั้งเวลาก็คือให้เปิดสวิตช์ ครับ พอเปิดสวิตช์แล้วเรายังไม่บิดลูกบิดเวลานะครับ เราเปิดอุณหภูมิไม่ได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้คือเวลาตัวเวลานี้จะคุมอุณหภูมิอีกทีหนึ่งแล้วนะครับ ก็คือพอเปิดสวิตช์ปุ๊บก็ปิดลูกบิดเวลา แล้วก็บิดอุณหภูมินะครับไฟจะทำงานนะครับ เวลา เป็นเหมือนนาฬิกานะครับเขาจะลานกลับเองนะครับ หมุนแล้วหมุนเลยนะครับ อย่าไปบิดกลับนะครับ ถ้าบิดกลับเดี๋ยวจะเสียเร็วนะครับ ปล่อยให้เขาลานกลับเองนะครับ แต่ถ้าเราเลิกใช้เมื่อไหร่ก็คือให้เราปิดสวิตช์ไปเลยนะครับ อันนี้ปล่อยให้เขาลานกลับเองนะครับ ปิดสวิตช์ให้หมดนะครับ